ตลอดก็จะเป็นอย่างนั้นตลอด ช่วงที่ ทำงานเนาะก็จะไม่ได้แว้น ช่วงที่พักงานก็อาจจะช่วงชั่วโมงที่พักก็จะได้แว้นหน่อยนึง ก็ถ้า เลยจากเที่ยงไปก็จะ ไม่ได้แว้นแหละถ้าอยู่บ้านไหนก็ จะฝังตัวอยู่บ้านนั้นแหละ <laughs> ก็เลยจากเที่ยงไปแล้วนะ แต่จะไม่ได้กดสติกเกอร์เท่านั้นเองจะ เอาใช้ผ้าคลุม เมื่อก่อนนี้โดนได้เปลี่ยน ตัวไอ้ด้านหน้าใหม่นะได้เปลี่ยนฟิล์มใหม่เพราะว่าเอาน้ำยาเช็ดกระจกมาเช็ดก็ไม่ออกนะถ้าสีจับ เช็ดยังไงก็ไม่ออกต้องใช้น้ำมันพอใช้น้ำมันปุ๊บ เขาลอกหรือยังไงไม่รู้ทีนี้เราก็จะกดไม่ไปจะเลื่อนจะอะไรก็ไม่ค่อยไปไปก็ช้า ก็เลยต้องใช้ผ้าคลุม เสียงก็ไม่ค่อยได้ยินแล้วนะ สงสัยใช้งานเขาเยอะ <laughs> ครับช่วงที่ไลฟ์เก็บกิโลอยู่นะคุณวันใช้เขาเยอะจริงๆเพราะว่าบวกช่วง ฤดูร้อนนะเมษาเนี่ย ช่วงเมษาไปนะเดือนนึงนี่โอ้โห เพราะว่าเขาร้อนร้อนมากๆเลยนะมีนาเมษา กลางคืนเราก็ไลฟ์ยาวๆอีกด้วยนะ แต่ก็ยังไม่เท่า พี่ๆน้องๆทุกวันนะพี่ๆน้องๆทุกวันนี่เก่งกันมากเลยไลฟ์ได้ทั้งวัน หมูทองก็ได้แค่ ไปมาราธอนกลางคืน จาก 4 ทุ่มแจ้ง ประมาณนั้นนะ ตอนเย็นๆก็คือ 5 โมงนี่แหละเหมือนเดิมได้ชั่วโมงนึง แล้วก็ไปมาราธอนกลางคืน จาก 4 ทุ่มไปแจ้ง เครื่องยังรวนถึงขนาดนี้เลย <laughs> แต่พี่ๆน้องๆทุกวันนี้โอ้บางคนนะ เก่งเลย ลง 30 นาทีขึ้นอีกแล้ว ก็ขยันกันทุกคนนะ ก็ผ่านเร็วกันทุกคนเลย ครับผมเข้าไปก็กดเลย <laughs> ก็ต้องเอาระบบแบบ รู้ตัวเราดีอะนะว่าหนึ่งอาจจะลืมหรือเราทำงานด้วย ก็จะ คิดโน่นคิดนี่ ก็จะลืมก็ต้องรีบกดเข้าไว้ ครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยเด้อเนาะครับ11 ล้าน ดวงตาขอขอบคุณ13 love 13ไลค์ของพี่ๆน้องๆทุกท่านเลย ครับขอบคุณ love 13ค่ะ ครับขอบคุณหลายๆเนาะครับคุณวันก็มาเป็นกำลังใจให้ love กดไลค์ให้ทุกท่านเนาะครับสวัสดีรอบบ้านค่ะ คุณวันก็มาเป็นใจให้อีกบ้านหนึ่งแล้วครับก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับมาทั้งสองยุทธเลยเนาะ ครับก็ของผมก็ยุดลองก็ไม่รู้เป็นไรนะเน็ต ตัวบ้านหลัก ก็โอเคนะ พอบ้านรองก็ใช้เน็ต ค่ายเดียวกันทำไมไม่เหมือนกันผมก็ยังงงๆอยู่นะ นี่จะเป็นที่โทรศัพท์ เน็ตจะหมุนบ่อยมากเลย เครื่องรอง ครับได้ยินเสียงเพลงไหมเนาะคุณวัน ฟังจากเครื่องรองก็ ไม่ได้ยิน